สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันในช่อง เอเซียนะคะ รถเก๋งมือสองน่าใช้นะคะ วันนี้จัดแคมรี่มาให้รับชมอีกแล้วนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวน้ำมันล้วนเช่นเดียวกันนะคะ เป็นเจ้า Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ ก็คือเขาใช้ครบรอบตามของเขานะคะ ก็มาขายให้กับเต็นท์เราเลยนะคะ ก็มาได้ ได้รถของหน่วยงานมานะคะ ก็ ถือว่ารถดีนะคะ เข้าศูนย์ maintenance ตามรอบตลอดนะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะทุก หมื่น กิโล เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์นะคะ ทุก สาม เดือน หก เดือนเลยตามรอบของเขาเลยนะคะ บอกเลยว่ารถพวกนี้เชื่อถือได้แน่นอนนะคะพี่ๆ รับประกันโครงสร้างเดิมการันตีรถเกรด A แน่นอนนะคะ รับเข้ามามีแต่รถเกรด A นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นรายละเอียดตัวรถกันเลยนะ สำหรับคันนี้นะคะก็ได้เป็นแคมรี่ตัวน้ำมันล้วนนะคะ ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะคะ โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light นะคะ แบบ แอล อี ดี ด้วย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีให้ถึง สอง ตำแหน่งด้วยกัน กระจังด้านหน้าได้เป็นสีเทาดำแบบนี้เลยนะคะ ตัดกับตัวรถสีบรอนเทาได้สวยมากๆเลยนะ สังเกตได้เลยนะคะ บอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมชัดนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะสภาพล้อสวยงามไม่มีร่องรอยเบียดฟุตบาทใดๆนะคะ ได้ล้อแม็กขอบ สิบหก จากเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะและได้ยางมิชลินได้ได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็ถือว่ายางปีค่อนข้างใหม่นะคะ ได้ยางเดิมแท้โตโยต้าด้วยนะคะ ล้อนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มี blind spot sensor มาให้นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวด้วยนะคะ มือเปิดได้เป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกนะคะ ได้เป็นกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะคะ มีสัญญาณการขโมยมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านในได้เป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าสภาพสวยสมบูรณ์นะ กระจกได้เป็นออโต้แบบนี้ทุกบานนะ ตกแต่งคอนโซลของเขาก็จะตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าออปชั่นครบฟังก์ชันครบ เดี๋ยวมาดูตัวโครงสร้างกันต่อ โครงสร้างเขานะคะน็อตเดิมทุกจุดไม่มีกระดิกนะคะ ไม่มีขยับเขยื้อนใดๆแน่นอนสติกเกอร์มอกยังอยู่ครบนะคะ แผ่นเพจตรงรุ่นได้รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆมีมาให้แบบนี้เลย เดี๋ยวพาดูโครงสร้างนิดหนึ่งนะคะ อ่า ตะเข็บเม็ดอาร์ตนะคะ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวแน่นอนนะคะ เรียงกันลึกๆสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ กับสีตัดต่อก็ไม่มาอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารก็ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ตามสไตล์รถเก๋งไซส์ เอ็กซ์ แอล เลยนะนี่ กว้างประมาณนี้เลยนะคะ สามารถนั่งได้หลายคน สภาพเบาะสวยๆตึงๆนะคะ ไม่มียับไม่มีย่นไม่มีฉีกขาดใดๆนะ คอนโซลกว้างๆสบายตาแบบนี้เลยนะ แอร์ตอนหลังมีมาให้ถึง สอง ตำแหน่งรูเสียบชาร์จ ยู เอส บี มีมาให้แบบนี้เลยนะคะ บอกเลยด้านหลังนะคะ เย็นๆแบบนี้เลย สบายแน่นอนนะคะ แล้วก็มีม่านอัตโนมือแบบนี้ให้ทั้งสองฝั่งเลยนะ ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะ สภาพสวยนะคะ สภาพสวยเลยนะ แล้วพาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ได้เป็นไฟท้ายนะคะ แบบ แอล อี ดี ด้วย มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ถึง สี่ ตำแหน่งด้วยกันแบบนี้เลยนะคะ โลโก้เดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดนะคะ เป็นโลโก้โครเมียมทั้งหมดเลยนะ โลโก้เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไฟท้ายได้เป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเปิดในส่วนของห้องเก็บของให้ดูนะคะ มาดูนะคะในส่วนของตัวห้องเก็บของกันก่อนเลยนะคะ ก็กว้างๆประมาณนี้เลยนะคะ มี ที่ห้องเก็บของแบบนี้นะคะ ก็สามารถยื่นจากภายในมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาดูนะคะในในส่วนของตัวอะไหล่นะยางอะไหล่นะคะ ก็มีมาให้แบบนี้เลยนะคะ ไม่มีคราบสนงสนิมใดๆเลยนะคะ ซีลทางมะพร้าวเดิมๆแบบนี้นะคะ รถไม่มีประวัติชนหนักจมน้ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอน ยางอะไหล่แม่แรงมีให้ได้ใช้ครบแบบนี้เลยนะ รับประกันโครงสร้างเดิมนะคะ ไฟเบรกดวงที่สาม กระจกไล่ฝ้ามีมาให้แบบนี้เลยนะคะ ฟูกอยู่ในสภาพดีตัวน็อตเดิมทุกจุด ซิลเลอร์เดิมๆฝากระโปรงเดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนแน่นอนนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าครบๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวออปชั่นเขาครบเลยสำหรับตัว Camry นะคะ ใครชอบจัดได้เลยนะ ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ที่ฟรีดาวน์ผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทตลอดอายุสัญญาเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าแบบนี้เลยสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ให้ดูตั้งแต่โครงสร้างก่อน โครงสร้างของเขานะคะ ตัวนงตัวน็อตเดิมๆทุกจุดนะคะ สติกเกอร์ความดันลมยางมีให้ครบแบบนี้นะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยน โครงสร้างเดิมๆตะเข็บเม็ดอาร์ตอยู่ในสภาพสวยแน่นอนนะคะ แกะให้ดูเลยนะคะ นี่พี่ๆเช็คได้เลยตะเข็บเม็ดอาร์ตไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะ สัมผัสลึกๆแบบนี้เลยนะ ไม่มีร่องรอยชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีเลยนะ รับประกันนะคะ หากซื้อไปตรวจเจอนะคะ ว่ารถเรามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตัดต่อกอไม้ทางเราซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน มีระบบ Memory Seat ให้แบบนี้นะคะ ปรับกระจกนะคะเป็นออโต้ทุกบานแบบนี้เลย ระบบได้เป็น Central Lock กุญแจได้ Smart Keyless นะคะ แล้วก็ ปุ่มได้เป็น Engine Start แบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์การใช้งาน หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลตามการใช้งานจริงนะคะ คันนี้นะ พวงมาลัย Multi Function นะคะ แล้วก็สั่งการผ่านพวงมาลัยได้เลย รับสายวางสายโทรเข้าโทรออกแบบนี้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง Cruise Control มีมาให้นะคะ ครบแบบนี้เลยนะ จอกลางนะคะ ได้เป็นระบบแบบนี้นะคะ สัมผัสนะคะ แล้วก็ มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ แอร์ได้เป็นระบบออโต้แยกซ้ายขวาอิสระแบบนี้นะคะ แสดงผลผ่านหน้าจอดิจิตอลตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Power Outlet ก็มีให้นะคะ แบบนี้เลย ตรงนี้เป็นปุ่มที่สำหรับ เปิดม่านไฟฟ้าข้างหลังแบบนี้นะคะ อ่า มีม่านหลังไฟฟ้านะคะ แล้วก็ Power Outlet มีให้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์แบบนี้นะคะ รูเสียบสายแจ็คสาย ยู เอส บี นะคะ มีให้เรียบร้อยนะคะ Wireless Charging มีมาให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้านะคะ เบรกโฮมีมาให้แบบนี้เลย กุญแจได้เป็นแบบนี้นะคะ สตาร์ทให้ดูเลยนะคะนี่ จอนะคะได้เป็นจอเดิมแท้โตโยต้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เลขไมล์การใช้งานของเขานะคะนี่อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์แน่นอนนะคะ คันนี้ก็ได้ในส่วนของกล้องถอยมาเรียบร้อยแล้วนะ มีกล้องถอยกะระยะให้แบบนี้เลยนะคะ กล้องชัดๆเลยนะ ใครชอบจัดได้เลยนะคะ คุณพี่ใครชอบจัดได้เลยนะคะ ออปชั่นเยอะโคมไฟติดครบทุกดวงแบบนี้นะคะอ่านี่ ใครชอบจัดได้เลยนะคะม่านหลังไฟฟ้าอัตโนมัติมีให้เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าที่วางแก้วสองตำแหน่งแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวพาชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ขออนุญาตดับเครื่องนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะคะ สภาพห้องเครื่องนะคะ ใหม่ๆแบบนี้เลยได้เป็นระบบ วี วี ที ไอ นะคะ สภาพสวยนะคะ หม้อน้ำอยู่ในสภาพดี ตัวน็อตแต้มสีทุกจุดแบบนี้นะคะ เดิมจากโรงงานแท้ๆเลยนะคะ คันนงคันหน้าไม่มีร่องรอยเกิดอุบัติเหตุใดๆเลยนะคะ สามารถเช็คได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวฝากระโปรงของเขานะคะ เดิมแท้จากโรงงานไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนแน่นอน ซีลเลอร์เดิมๆเม็ดอาเหรียญบงเหรียญบาทอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบนะคะ บอกเลยว่าสภาพดีทุกจุดแน่นอนนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ไม่เคยมีชนหนักอะไรมาทั้งสิ้นนะคะ บอกเลยว่าสภาพดีแบตเตอรี่เดี๋ยวเราดูแลให้กรองแอร์กรองอากาศดูแลให้นะคะ ภาษีพรบต่อให้พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็น Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี ตัวน้ำมันล้วนนะคะ ได้รถปี สองพันสิบเก้า ราคาค่าตัว หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หากใครสนใจและอยากเป็นเจ้าของก็สามารถติดต่อทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้าน หรือใครอยากซื้อสดนะคะ เราก็มีเล่มพร้อมโอนนะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะพี่ๆ เงินเดือนนะคะ สองหมื่นสองพัน บาท หรือว่า สองหมื่นสามพัน ขึ้นไปนะคะ ก็สามารถออกคนเดียวจบเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะ วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ พี่ๆค่ะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ